ณเซนต์โทมัสนะครับผมวันนี้ ข้างล่างที่เห็นนี่เป็นเรือชูชีพ เรือชูชีพหลายลำเลย ส่วนพวกเรือหานั้นเรืออะไรไม่รู้ อ๋อเรือยอชต์ อาหารเช้าวันที่3นะครับ มีอะไร มีชา มีผลไม้ มีขนมปังครับผม อีก แม่งให้ส้มกูมาลูกขนาดนี้ให้กูแดกยังไง มันไม่ใช่ส้มแบบบ้านเราเลย ดูซิว่ามีอะไรกิน กูทายว่าไข่ เบคอน แฮม เนี่ย แพนเค้กอีกอย่าง เอาละครับ ขอไปแดกก่อน เอาละครับผม อยู่ๆเขาก็มาจอดข้างเราครับ Carnival Freedom นี่นะครับแฟนๆ Carnival สวยมาก นู่นแขกลงไป บางคนถามพี่ว่า เฮ้ย เวลาว่างพี่ทำอะไรบนเรือนะครับ ก็เนี่ยเราก็ไม่เคยเหงาเราเนี่ย มันก็ดูสิ พ่อบอม บอม ชีวิตตอนนี้สบายดีครับ ไม่ต้องห่วงฉัน เนี่ยเราก็นั่งเล่นของเราไปเรื่อยคนเดียว นี่ที่จริงให้กูอยู่เรือแบบว่า ไม่ออกไปไหน 8 เดือนกูก็อยู่ได้นะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ไหนๆก็อุตส่าห์มาทั้งทีเนาะก็ออกไปดูบ้าง ชุบ นี่แหละกิจกรรมยามว่างอย่างหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยววันหลังมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกว่ามีอะไรให้ทำบ้าง ตอนแท็กแรกที่มาแม่งไม่ขนอะไรมาเลย ในมือถือมีเพลงอยู่ 10 เพลง ชีวิต หลังจากนั้นก็จัดอุปกรณ์ entertain มาแบบว่า เยอะแยะครับ คือเอามาจนอ้วก ไปแล้ววันนี้วันหลังพาเที่ยวต่อ เอาละครับอยู่ที่เซนต์จอห์นนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของโลก บรรยากาศข้างนอก เมื่อเช้าเห็นไอด้าลำหนึ่งแต่ว่าหายไปแล้ว นู่นครับไกลๆ มีเรืออะไรไม่รู้แล่นมา เดี๋ยวรอดูสายๆครับวันนี้จะมีลำไหนมาอยู่ข้างเราไหม เอาละครับเรือออกแล้ว ตอนนี้ตอนเย็นครับผม เวลา 18:48 เกือบ 1 ทุ่มแล้วนะครับ bye bye Carnival Freedom bye bye เด้อ เห็นไหมครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะเป็นเงี้ย โหแล้วดูโอ้โห ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว บนท้องฟ้ามีดาวด้วยหรือเปล่าดวงหนึ่งนะหรือเครื่องบินวะ นะครับเรือก็จะค่อยๆเลื่อนแบบเนี้ย ไปเจอกันที่ port ต่อไปครับ นี่แหละครับชีวิตลูกเรือ นอนประเทศหนึ่งตื่นประเทศหนึ่ง โอ้แล้วลมเย็นบรรยากาศดีโอ้ย บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ วันนี้เจอ Carnival Freedom อีกแล้วครับมันตามเรามาทุกที่ บรรยากาศไม่ร้อนมากครับวันนี้ อุ๊ยมีลำหนึ่งมาอะไรว่ามองไม่เห็น สายตาไม่ดีครับ Princess ป่ะ เดี๋ยวต้องรอดูใกล้ๆ
เอาละครับวันนี้เราจะพามาดูอาหารในการกักตัวนะครับผม ก็จะมีนี่ครับ น้ำเปล่านะครับ just water แล้วก็มีนี่ อะไรเอ่ย มันก็คือ ซุปนั่นเองนะครับผม ดมดูก่อนซุปอะไรไม่รู้ เหมือนกลิ่นเหมือนอะไรวะเหมือนกินเหมือนราดหน้า แต่รสชาติ ไม่รู้ว่าจะราดเท้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน แล้วก็ให้2กล่อง อันแรกเป็น fruit แหม and cake and bread เป็นผลไม้เค้กแล้วก็ขนมปังขนมปังนี่แข็งมาก ตีหัวมาแตก กล่องต่อไปครับนี่เป็นอาหารหลักของเราเที่ยงนี้ การกักตัววันที่2ว้าว ดูไม่แย่นะ เหมือนเดิมครับมีบรอกโคลีแครอท ไอ้ผักขาวๆนี่ผักอะไรวะ กะหล่ำ มีข้าวแล้วก็มีเนื้ออีกแล้ว เนื้อตลอด เอาละครับเราจะมาแดกกัน สบายจริงๆครับมีคนส่งข้าวส่งน้ำแม่ ชีวิตเนาะ เอาละครับเราจะมาลองแดกให้ดูกันว่ารสชาติมันใช้ได้ไหม โอ้ยช่างแม่งตังเนี่ย ข้างในก็จะมีเป็นพลาสติกครับ เป็นช้อนส้อมมีดแล้วก็นี่ เกลือกับพริกไทยให้กูมานิดนึง แต่วันนี้เราจะไม่ยอมแบบว่า กินแบบว่ารสชาติแบบวันแรกอีกต่อไปแล้วเราจะเปิดซอสแม็กกี้ครับ วันนี้แม่งฝนตกด้วยข้างนอก มาแล้วแม็กกี้ขวดแรก หยอดซอสลงไปนิดหน่อย ช่วยให้รสชาติดีขึ้นแน่นอน ต่อไปครับ อุปกรณ์อันต่อไปของพวกเรา นี่ chili powder หรือพริกนั่นเอง แล้วก็จะแกะพริกแล้ว ใส่พริกลงไปนิดหน่อย เอาละเดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อกันก่อน แม่งเหมือนเมื่อเช้าเลยว่ะ น่าจะเป็นเนื้อสตูอะไรสักอย่าง ดูทรงละ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห พอแดกได้ ไปละ
เอาละครับวันนี้ เรือเราจอดข้าง Carnival Freedom ตอนนี้ก็นั่งอยู่ระเบียงครับผม อากาศนี่ไม่ต้องถามครับร้อนมาก ร้อนแบบโคตรร้อน ที่นี่แคริบเบียนนะครับ ไม่ใช่阿拉สกา เราก็นั่งเนี่ยมุมนี่แหละที่แบบลูกเรือเขาชอบมานั่งแล้วก็สร้างภาพแบบอุ้ยชีวิตดีดีแล้วก็จิบไวน์แต่ว่าเราจิบไวน์ไม่เป็นครับเพราะฉะนั้นของเราก็เป็นนี่ครับ น้ำดื่ม ใส่ผงชามะนาวไป สดชื่น ลำใหญ่มากครับลำเนี้ย เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆ ครับระเบียงเรา เห็นคนไหมตัวนิดเดียว คือ ดูครับมีหลายชั้นนะ ที่เห็นข้างๆพวกนี้ก็เป็นเรือชูชีพของเขา คือมีสัญลักษณ์หางวาฬ ท้องฟ้าแม่งสวย ยาวมากครับเดินจากหัวถึงหางนี่แบบบอกเลยว่าเหนื่อยอ่ะ ดูช่องหน้าต่างแล้วกัน โอ้ยลมก็เย็น ไปละวันหลังเจอลำไหนอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู
เรือออกแล้วครับ ดูเรือหัน เห็นไหมด้านนี้จะเห็นชัดเลยว่ามันหัน ดูสีน้ำครับ เรือออกเร็วครับวันนี้ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ครับออกแล้ว ละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสมาชิก ผู้ติดตามเพจทุกท่านนะครับผมวันนี้กักตัววันที่ 5 นะครับผม เมื่อวานนี้อยู่ประเทศบาบูดา วันนี้นี่อยู่ประเทศ บาบาดอส อันนี้แหละครับงานเรือสำราญเที่ยวทั่วโลก อันนี้เรารีวิวแบบจริงใจนะครับผมนี่แหละที่มันบอกว่าเที่ยว 30-40 ประเทศมีแต่ประเทศแบบนี้แหละ อีกครั้งครับบาบาดอส ใครงงก็ ไป search Google เอาจะถามกูว่ากูก็งงเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ขนาดกูมากูยังไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหนของโลก วันนี้เราจอดอยู่ข้างเรือสำราญ3 ลำ นี่ครับลำแรกเป็นเรือในบริษัทลูกของเราเอง อันนี้เป็นบริษัทลูกของ NCL ครับโดน NCL Take Over เรียบร้อยแล้ว Seven Sea Mariner จากบริษัท Legend Seven Sea ขวามือครับ Queen Victoria จากบริษัทคูนาร์ดบริษัทนี้ไม่ค่อยเห็น แล้วก็ซ้ายมือไกลๆนู่น อันนั้นน่าจะเป็นตุยครูซไลน์ครับผม แม่ห้องมีระเบียงมาดีแบบนี้นี่เอง ส่วนนู้นครับผม อันนั้นเป็นเรือสินค้านะครับ ลำเล็กๆจอดอยู่หลัง Queen Victoria แล้วก็ลำนี้เป็นเรือลากครับเผื่ออยากรู้ นี่แหละครับ ทั้งหมดเป็นเรือสำราญ3เรือสินค้า1นะ พาดูบรรยากาศนะ ใครอยากทำบริษัทไหน ไปแล้ว สวัสดีครับผมกักตัววันที่ 6 นะครับผม วันนี้อยู่ที่แคสทรี ประเทศเซนต์ลูเซีย หลายๆคนก็งงอีกแล้วงงอีกแล้วโอ้พี่แต่ละวันพี่อยู่ประเทศเหี้ยอะไรของพี่เนี่ย เซนต์ลูเซียครับมันเป็นประเทศแถวแคริบเบียนมีประชากรประมาณ 180,000 กว่าคนแค่นี้เองนะ 180,000 เองแต่ว่าแม่งอยู่บนเรือกันเป็นร้อย นะครับแล้วเราจะพาออกไปดูบรรยากาศ นี่แหละครับและนี่ก็คือเซนต์ลูเซีย อันนี้เป็นเรือสินค้าครับ และนี่ที่เด็ดวันนี้ครับจอดอยู่ข้างๆ Norwegian Dawn อันนี้เป็นเรือจาก บริษัทของเราเองครับ ลำนี้สร้างน่าจะประมาณปี 2002 นะ 20 กว่าปีละ ลำนี้จุผู้โดยสารได้ประมาณ 2,300 แล้วก็ลูกเรืออีกประมาณเกือบพัน ขนาดนี้ ลำนี้ 92,000 ตัน เป็นลำเล็กครับลำนี้ นี่ขนาดลำเล็กนะแต่ก็ยังใหญ่กว่าเรือสินค้าเยอะครับ เจอบริษัทตัวเองบ้างครับหลังจากเจอแต่บริษัทอื่นมาหลายวัน อากาศก็ร้อนแต่ว่าก็ลมเย็นดีครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าโอ้โหแม่งลืมตาไม่ขึ้น ไปแล้ว ดวงอาทิตย์ตกแล้วครับออกมาถ่ายไม่ทัน เอาดวงจันทร์ไปแทนนะ เอ้ยบรรยากาศดี เอาละครับนอนๆ กักตัววันสุดท้ายครับวันนี้กักตัววันที่ 7 จอดอยู่ที่ เซนอะไรวะ อะไรเซนคิสแอนเนวิสอะไรของมันสักอย่างนี่แหละช่างแม่งเหอะลืมชื่อละวันนี้เราจอดอยู่ข้างๆนี่ MSC Seaview ลำนี้ใหญ่มากครับเป็นเพื่อนบ้านที่แบบว่า ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราจอดมา7 วันละ ลำนี้นี่ 153,000 กว่าตัน รับแขกได้เต็มที่นี่ 5,000 แล้วก็ลูกเรืออีก 1,400 เห็นมันมีบางลำผ่านลิเวอร์พูลด้วยนะบริษัทเนี่ย ลำใหญ่มาก MSC แล้วก็บรรยากาศดีครับฝนเพิ่งตก พื้นแม่งแฉะหมดเลย นะ พามาดูเท่านี้แหละ ไปแล้ว ละครับ กักตัววันที่ 7 นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วจอดข้าง MSC เบอร์เริ่มมาครับวันเนี้ย อากาศแบบฝนเพิ่งตกครับหนาวๆ ส่วนลำนี้อะไรไม่รู้ครับเนี่ยวิ่งมาเนี่ย กำลังเทียบท่าครับ แดดไม่มีเลย ลำใหญ่มากลำเนี่ย ไปแล้ว เอาละครับ หลังจาก เมื่อกี้พาดู MSC ไปนะครับ เผลอครู่เดียวเปิดหน้าต่างมา เอา เจอ Explorer of the Sea ครับผม เข้ามาจอดอีกแล้ว แม่จอดสะบัง MSC เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นบริษัท Royal Caribbean นะครับ เป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของสถิติลำใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ แต่ไม่ใช่ลำนี้นะครับ ลำนี้ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ยังไม่มีข้อมูล แต่คิดว่าไม่น่าเกิน 150,000 โน่นเห็นไหมครับ จอดบัง MSC นะ แม่อยากมีโดรนแล้วแบบขึ้นไปถ่ายมุมสูงนะเกิน 3 ลำ เรียงกันละ แต่ลำของเรายังใหญ่กว่านะครับ ลำของเรา 155,000 มั้ง ลำเนี่ย Epic ลำเนี่ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ โอ้มีภูเขาด้วยไม่รู้ในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะ บรรยากาศเราให้ดูกันแบบจริงๆนะครับนี่ ด้านในก็จะเป็นระเบียงห้องครับ สำหรับน้องๆที่อยากทำก็แนะนำบริษัทนี้ก็ดีนะครับเนี่ย Royal Caribbean น่าทำมาก MSC ก็ดี Norwegian ก็ดี ดีหมดแล้วครับ ขอแค่ทำเถอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย